ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีคุณครูทุกท่านเลยนะคะ เห็นว่าคุณครูหลายท่านเนี่ย โทรมาสอบถามครูเมย์บ่อยๆนะคะ ในเรื่องของขั้นตอนการลงทะเบียนการไปช้อปปิ้งหลักสูตรคูปองพัฒนาครู 10,000 บาท ที่ทางรัฐบาลหรือว่าสพฐ.เนี่ย ให้วงเงินมาเพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยนำ ไปลงทะเบียนหลักสูตรแต่ละหลักสูตรเพื่อใช้ในการเลื่อนวิทยาฐานะครูในแต่ละขั้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวทำคลิปนะคะวิดีโอในการสอนขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าไปเลือกหลักสูตรใน Shopping List ดีกว่านะคะ เราก็เข้าไปที่ตัวนี้เลยนะคะ นี่นะคะ คุณครูดูใกล้ๆเลยนะคะwww นะคะ obec นะคะ training.obec.go.th นะคะ ตัวนี้เข้าไปได้เลยนะคะ พอเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ขออนุญาตนะคะที่ ใช้ระบบนะคะ อันนี้ก็คือ ครูเมย์ก็ได้ทำการลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้ลงทะเบียนเข้ามา แล้วทีนี้ก็ให้ดูนะคะว่ามันจะมีปรากฏหน้าต่างแบบนี้ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ในส่วนของข้อมูลส่วนตัวเนี่ยให้คุณครูทุกท่านนะคะ ให้คุณครูแต่ละท่านเนี่ยเข้าไปกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยก็คือมีรูปภาพด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูบางท่านเนี่ยกรอกข้อมูลแล้วแต่ว่าไม่ยอมใส่รูปภาพของตัวเองลงไป หรือว่ากรอกข้อมูลส่วนตัวไม่ครบก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณครูทุกท่านกรอกข้อมูลของตัวเองให้เรียบร้อยให้ละเอียดครบถ้วนเลยนะคะ แล้วคราวนี้ก็มาในส่วนที่การเลือกหลักสูตรนะคะ คลิกเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ ลองเลือกหลักสูตรเลยนะคะ ตัวนี้หลักสูตรอย่างเช่นนะคะ เปลี่ยนห้องเรียน เป็นเกมโชว์นะคะ แล้วก็กด enter นะคะ หรือว่ากดค้นหาตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เข้ามานะคะ เลือกหลักสูตรนะคะ ทีนี้กฎกติกาในการเลือกหลักสูตรนะคะ ที่ทางเว็บไซต์ของเขาเนี่ยกำหนดก็คือว่าถ้าเราลงทะเบียนวันนี้นะคะ ให้นับทบไป 15 วัน ก่อนถึงวันจัดอบรมสัมมนาคอร์สที่เราเลือกนะคะ จะสามารถลงทะเบียนได้ แต่ถ้าเกิดว่า เราลงทะเบียนวันนี้แล้วนับทบไป 15 วันเนี่ย ปรากฏว่าวันที่เราจะเรียนเนี่ย มันไม่สามารถ คือมันเกินระยะเวลาที่จะ เกิน 15 วันที่กำหนดเนี่ย ก็คือไม่สามารถลงทะเบียนได้แบบนี้ เช่นเราเลือกลงทะเบียน วันที่ 15 กรกฎาคมเนี่ย แต่ว่ามันนับทบไปแล้ว 15 วันเนี่ยมันไม่ได้ ก็แสดงว่าไม่มีปุ่มลงทะเบียนให้เรานะคะ คราวนี้ วิธีที่คุณครูจะกลับไปหน้าต่างแล้วสามารถเจอหลักสูตรนี้ได้ก็คือทำการ Copy ไว้ค่ะ Ctrl C นะคะ แล้วก็กดกลับ แล้วก็มันจะขึ้นมาหน้าแรกเลยเนี่ย เราก็วางหลักสูตรของเราเหมือนเดิม แล้วก็กดค้นหาแบบนี้นะคะ จะง่ายต่อการค้นหาหลักสูตรเดิม เราก็เลยต้องเลือกวันที่สามารถนับทบไป 15 วันแล้วเนี่ย มันสามารถลงทะเบียนได้ อย่างเช่นวันนี้นะคะ 29 กรกฎาคมนะคะ ก็จะมีปุ่มสีเขียวแบบนี้นะคะ ขึ้นว่าให้คุณครูสามารถลงทะเบียนได้ ถ้าไม่มีปุ่มนี้ก็แสดงว่าลงทะเบียนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูต้องเข้าไปนะคะ แล้วเลือกหลักสูตรวิชาให้ดีๆนะคะ ใน หลายคุณครูหลายท่านนะคะ ก็สงสัยว่าแล้วจะไปเอาหลักสูตรได้ที่ไหน ค้นหาหลักสูตรได้ที่ไหนนะคะ ให้คุณครูนะคะ inbox มาก็ได้นะคะ ก็ทางครูเมย์ก็มีหลักสูตรแนะนำเพิ่มเติมที่สามารถคุณครูแต่ละวิชาสามารถเข้าเรียนหลักสูตรนี้ได้อย่างแน่นอน ก็คือสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในรายวิชาของคุณครูได้ หรือว่าถ้าคุณครูท่านใดนะคะ สงสัยสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ พร้อมให้คำแนะนำในเรื่องของการลงทะเบียนนะคะ ในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเข้าระบบไม่ได้ต้องทำยังไงนะคะ 088162 นะคะ แล้วก็ 8224 นะคะ ถ้าคุณครูท่านใดสนใจหลักสูตรดีๆนะคะ ที่อยากจะให้ครูเมย์เสนอให้คุณครูแต่ละคนได้ลองเข้าไปดูเข้าไปศึกษารายละเอียดนะคะ ก็สามารถ ทักเข้ามากันได้นะคะ เดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้นะคะ 0881628224 นะคะ ครูเมย์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นขั้นตอนอธิบายนะคะ รายละเอียดของการลงทะเบียนหลักสูตรพัฒนาครูนะคะ คูปองครู 10,000 บาทนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ